ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ
มือใหม่สายคริปโต อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพาสมัครกระเป๋า NEAR กันนะครับเผื่อไว้ใช้ซื้อขาย NFT นะครับใน Paras หรือว่าจะทำอย่างอื่นนะเขาเรียก Paras หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ PARAS นะน่าจะใช่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับนะฮะเข้ามาที่เว็บนี้นะเพื่อนๆนะสมัครกระเป๋า NEAR นะครับ wallet.near.org นะครับ ทุกกระเป๋าก็จะสมัครคล้ายๆกันนะ เอาจริงๆแล้วนะฮะ MetaMask อะไรเงี้ยนะ โอเค คลิก create account นะครับ แล้วก็ get start ผมเลือกเป็น passphrase นะครับ ใครมี hardware wallet ledger ก็เชื่อมได้นะครับ ซึ่งของผมก็เชื่อมเป็น hardware wallet นะ แต่นี่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะ เผื่อใครทำไม่เป็นจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มา secure my account นะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกที่เลยก็คือต้องเก็บไว้เป็นความลับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าใครรู้คำทั้ง 12 คำเนี่ยสามารถแฮ็กกระเป๋าเราได้นะครับ ก็อย่าไปจดอย่าไปบันทึกใส่พวกที่มันเชื่อมอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ อันตรายหมดนะครับ แล้วก็จดใส่อะไรด้านนอกแผ่นโลหะก็ได้นะครับ กันไฟไหม้นะครับ มีก๊อปปี้ไว้เผื่อหายเผื่ออะไรด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่ในที่นี้ผมจะถ่ายรูปนะฮะ ขี้เกียจครับ โอเคทำพิมพ์อย่างเดียวปุ๊บคำที่ 3 คือคำว่า half อ้าวเป็นผิด โอเคปุ๊บแล้วตอนนี้เขาจะบอกว่าให้เราส่ง NEAR 0.1 NEAR เข้ามาในกระเป๋า wallet ของคุณนะครับจาก exchange หรือเพื่อนหรือถามเพื่อนก็ได้ไม่มีใครอยากส่งให้ไหม <laughs> เดี๋ยวเขาจะให้ส่ง 0.1 NEAR มาที่กระเป๋าของคุณนะครับ ใน address นี้นะเพื่อนๆนะ โอเคอ่ะเป็นกระเป๋านี้นะครับ ผมก็ต้องเข้าใน Binance ก่อนเนาะก็เหมือนเดิมนะครับล็อกอินผมล็อกอินผ่าน QR code นะครับจึ๊บสแกน QR code สักครู่หนึ่งกดยืนยัน แล้วก็เราก็ต้องไปแลกเหรียญก่อนนะฮะแลกเหรียญใน Binance เป็นเหรียญ NEAR ก่อนนะ เพื่อจะส่งเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ เพื่อยืนยันว่าเออเนี่ยนะเราจะใช้กระเป๋าท่านแล้วนะ ถ้าใครยังเอาเงินเข้า Binance ไม่เป็นนะครับ ผมมีคลิปนะครับ คลิกที่ตัว i ด้านบนดูได้เลยนะฮะ โอเค แต่ว่าใครยังแลกเหรียญไม่เป็นแล้วก็วันนี้ผมจะมาแลกเลยนะเพื่อนๆ ผมก็โอนเงินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนาะเป็น USDT นะครับ มีอยู่ 600 ผมก็เข้าเทรดด้านบนกดคลาสสิกนะครับมาไปเร็วนิดนึง แล้วก็ USDT ข้างๆนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า NEAR เนี่ยอยู่บนสุดเลย NEAR slash USDT นะครับ แล้วก็มันแลกได้มูลค่าขั้นต่ำที่เราเทรดก็คือ 10 นะ 10 USDT ผมเลือกเป็น Market เลยนะ ผมขี้เกียจมานั่งรอมัน match นะครับ ก็มูลค่าประมาณ300 ผมกด buy NEAR เลย มันปุ๊บแล้วจบเลยนะ ปุ๊บได้เลยนั่นไง ได้แล้วนะครับ เงินก็จะอยู่ในกระเป๋า Fiat and Spot นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กลับไปดูนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะเพื่อนๆ นี่เป็น NEAR Protocol นะครับนี่นะฮะ แล้วเราก็กด withdraw ต้องรอหลังจากล็อกอิน1นาทีนะฮะ แล้วก็มา copy เลขก่อน เลขที่เราจะส่ง NEAR เข้าเนี่ยกระเป๋าเลขของเราเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอ1นาทีเพื่อนๆ โอเค ครบ1นาทีแล้วนะฮะ แล้วก็เลือกเป็นเหรียญ NEAR นะฮะ แล้วก็ address คือ address ที่เรา copy มาจากที่เราสมัครนะ อันนี้นะฮะ ผมก็ copy เลย address กดวางเข้าไป เช็คหน่อยนะก่อน อันแรกเป็น112โอเค อันหลังดูได้ป่าวะเนี่ย โอเค น่าจะตรงนะ มองไม่เห็นเลขหลังสุดนะ โอเค แล้วเขาจะเลือก network ให้เราเสร็จเลยนะครับ เป็น NEAR นะครับ ค่าธรรมเนียมในการโอนก็ประมาณ 4 บาทนะฮะ ไม่ใช่ 4 US นะเพื่อนๆ อันนี้ผมตั้งเป็นบาทไว้นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็น US ก็ขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็รอประมาณ 20 นาที โอเค แต่ผมคงไม่ต้องรอนานขนาดนั้นนะ ขั้นต่ำคือ 0.2 NEAR นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 4 บาทนะครับ คือ 0.01 NEAR นะฮะ ผมก็กด withdraw ปึ้ม ผมจะส่งขั้นต่ำไปนะครับ เขาให้เราเช็คอีกทีหนึ่งนะ เป็นเลขกระเป๋านี้นะ Network NEAR Protocol จากกระเป๋า Spot Wallet นะครับคุณจะได้รับเท่านี้นะ เพราะว่าเสียค่าธรรมเนียมในการโอนไปนะครับ เท่านี้นะ 4 บาท ผมกด continue แล้วก็ไปยืนยันนะครับเพื่อนๆ ในโทรศัพท์นะครับ ในอีเมล แล้วก็แอปในมือถือนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็กด submit ด้านล่างนะครับ ปึ้ง โอเค แต่รอไม่รู้นานเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ 11โมง7นาทีนะครับ แล้วก็โปรดรอนะครับ โอเคครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีเองนะเพื่อนๆ เข้ามาแล้วนะฮะ นี่เป็นกระเป๋าของเรานะครับ satoshi.near ว่ะ ไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะ ใช่ไหมอ๋อ custom อ๋อ นี่เปลี่ยนชื่อได้นะ จะเป็น .near นะเพื่อนๆนะ โอเค นี่ครับเงินที่เราโอนเข้ามาก็มีมูลค่า 1 US นะครับ เราก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ